โอ้ โปรโมทเสื้อค่ะ
สวัสดีครับตอนเที่ยงครับ
โปรโมทเสื้อค่ะ
ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยง35ทีมงานพักเที่ยงกันหมดครับ เหลือ2คันอยู่บ่อครับ จอดรออยู่บ่อ คันหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ปากบัว
กินข้าว กับข้าววันนี้ครับ ทอดไข่เค็มน้ำฝนครับ น้ำฝนทอดไข่เค็ม กะเพราเนื้อแห้งๆ เหลือมื้อเช้า
สู้ใครเดบโน
ติบข้าวน้อย ติบข้าวคู่ใจครับ
แซ่บบ่ทอดไข่
เค็ม
โอ้เอาดี
แซ่บอยู่
ๆ ไม่ได้กินไม่เทื่อ
กินก็เค็มนั่นแหละ
อ้าว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
บ่ต้องกิน ปั้นเขาให้หยัง
เอ้ามันเป็นติดป่อน กินข้าวนำกันครับพักเที่ยง
โอ้ยส่วนก็บ่คือบ่วงค่ะ ตักเนี้ย
ดับรถก็บ่ได้ฮ้อน
ก็คือความเป็นโคตร
ลำบากครับมื้อนี้ ทางเละ เละสุดๆ
เจ็บปาก นั่นบ่
เอาเลย กินแน่แล้ว ห้องท้องแน่แล้ว
ปฏิเสธบ่
กินโลด
เอา FC เบิ่งน่าเกลียดกัน บ่ค่อยจะบังคับเลย
เปลี่ยนกันขับครับ เช้านี่ผมขับ เปลี่ยนคนขับ
เอาจากของเขา
ข้าวเหนียวเนี่ยฝน ข้าวยังไง
เสียดายกินมันเบิดกัน
ป้อนข้าวฝนก่อน
โว้ย
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันสิได้ส่งโรงบาลสิบ่ได้ขับรถดำ
คอนเทนต์เอาโลด
อุ้ยมันแฮ่งเจ็บปากคือมันอ้ากว้างบ่ได้แหม
มุมโลดอ้าปากกว้างๆ
บ่ ปากบ่ล้มฮอดปาก มันใหญ่โพดอย่าเบ้อมันสิแค้นตายเอา
เดี๋ยวถ่ายคลิปแบบถ่ายรูปถ่ายรูป ฝนอ้าปากคำใหญ่ๆนะ
บ่อุ้ยไปทั่วหลายเบิ่งบ่กินหรอก
ถ่ายรูปหน้าปกเอ้า อ้าปากเออ
บ่ บ่ให้ เบิ่งเบิ่ง ยังว่ามันคำใหญ่โพด
<coughs> ไข่เต่า
รู้ว่าน้ำพริก คั่ว คือเผ็ดแต่เป็นผัดกะเพรา
บ่เผ็ดดอก
ลองมาดิ
มุมโลดบีออกเฮ็ดหยัง
มาเด้อจ้าข้าวกับไข่ยั่วๆ
เงินออกยังไปกินชาบู <laughs> เงินออกนี่ไปนำงวดรถเบิด กับเติมน้ำมัน น้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะครับ กระทบแรงอาชีพนี้ แทบสิบ่เหลือ มันบ่พอใช้หนี้ใช้สินบ่พอใช้ซื้อกิน ยิ่งเป็นรถมีงวดครับยิ่งจอดไม่ได้เลย จักหน่อยก็ว่าเปลี่ยนยาง ยำข้าวแกล้มไข่เด้อเพิ่นนี่
เผ็ด
นี่ครับฝนนี่เป็นคนบ่กินผักเขียว ผักที่มีสีเขียว เพิ่นนี่สิบ่กิน เพิ่นสิเขี่ยออกแต่เด็กน้อยเนี่ย กินผักพวก กินกะหล่ำผักกาดแม่นซั้น แนวเพิ่นมัก คือกระต่ายน้อย
เสียดายข้าว อู้ยข้าวแกงคัก ร้านใดล่ะเฮ็ด ทอดไข่ มุมบัดนี้
มุมโลด
เดี๋ยวน้ำเปล่าของเนี่ย ไม่กิน น้ำเปล่า
เสบียงน้ำครับ อุ้ย มีชามะนาวด้วย ขวดหน่อยนะ เอฟจี
โอ้ย
นี่นะครับ เฮ็ดกับข้าวมากินเอง มันก็ประหยัดไปอีก จั่งบ่ได้เข้าไปนั่งในบ้าน จั่งบ่วุ่นวาย
อ้าว เย็นแก้ว
เป็นแบบนี้สบายใจสุดครับ กินข้าวแบบไหนอร่อย
กินข้าวกับตำบักหุ่งมีปลาแดกแซ่บ อร่อย
เอ้า ไม่ใช่กับคนรู้ใจบ่
กินกับคนรู้ใจก็แซ่บ
จักแม่นบ่ ขึ้นตักเอาเองแล้ว กินข้าวแล้ว ขับรถเป้เลย ลอยขับรถเลย คำเดียว
ต้องเอาจะเป้เอ้ย ถ้าไม่ใช่คลิปไปไหนปิด
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ
มานั่งกินกับ FC หิวนำ
มาให้ดูกับข้าวครับ กับข้าวฝีมือน้องฝนทำมา ห่อกับข้าวมากินเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำงานนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ